สวัสดีครับพบกับ MagiaKZ Channel ครับผมวันนี้เป็นคลิป Unboxing ซึ่งจริงๆบล็อกเนี่ยมันออกมานานแล้วแหละ แล้วผมก็เพิ่งลง เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมติดเล่นกันดั้มนะเลยแบบไม่ได้ลงนะครับผมวันนี้เราเรามา Unboxing กันวันนี้ผมมาเปิดเล่นขำๆเนาะก็ผมเนี่ยยังไม่ได้มีแบบว่าคอนเทนต์ของ Buddyfight นะครับผมวันนี้เนี่ยหลายๆแนวเขาก็ทำแล้วนะครับผมหลาย channel ในไทยก็มีคนเล่นค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผมก็ลองไปดูกันได้นะมีหลายแนวเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมอุดหนุนสินค้ามอกนะครับผมวันนี้ผมก็สั่งร้าน Official มาเหมือนกัน เดี๋ยวเป็นยังไงเรามาดูกันเราลุ้นกันแค่บล็อกเดียวนะเราแบบจะเปิดหาของหรูแบบตึงๆวะ ชึบ โอ้แกะใช้ได้เลย ไวบ นี่เราก็ไม่ได้ทำ unboxing นานมากนะล่าสุดนี่โอ้นานเหมือนกันเพราะว่าส่วนใหญ่หลังๆเนี่ยผมเนี่ยจะเปิดเป็น carton นะมันก็เลยอ่าไม่ค่อยได้เอาเปิดเป็นบล็อกแยกเท่าไหร่เพราะมันเป็นของร้านด้วยแหละนะครับผมอันนี้เนี่ยเราได้อ่าตัวเกตโซนเนี่ยหนึ่งบล็อกเนี่ยให้หนึ่งใบอยู่แล้วนะครับผมก็ใครที่เปิด carton ก็คงจะมีเยอะเกินเกลื่อนเลยนะครับผม นี่มาแล้วนี่หนึ่งบล็อกซองก็มีประมาณนี้นะครับผมสาม หก เก้า สิบสอง สิบสองซองนะครับผม คิดว่าถ้าเกิดยังไงถ้าเกิดเราจะต้องทำเล่นเด็กได้เนี่ยก็น่าจะต้องซื้อเป็น complete นะเปิดบล็อกเดียวเนี่ยไม่น่าครบแน่นอนสำหรับใครจะเล่นนะครับหลายๆคนเนี่ยเขาก็รอตอนที่แบบภาษาไทยเข้านะ ก็รอดูกันไปนะครับนี่ผมเปิดเลยดีกว่า นี่อิคาซิจิ อ่าแล้วก็มีพวก key เนาะจริงๆบล็อกนี้เนี่ยของรวยอีกอย่างหนึงก็น่าจะมีพวก trigger ที่เป็น generic นะครับผม เฮ้ยมีธงด้วยธงร้อยศูนย์ ฮึบอ่าอันนี้บอลไข่ยามิเกโดนะครับผมอันนี้ได้เป็นฟอยล์แบบระดับ double rare นะครับนี่ก็และนี้เป็น H H อ่าบล็อกนี้เนี่ยเรากลับมาทำ H นะ H เนี่ยหายไปจากแวนการ์ดค่อนข้างนานนะครับผมก็คือ common ที่ทำเป็นฟอยล์นะครับผมจริงๆแล้วมันเอาก็มาจากบัดดี้นี่แหละบัดดี้ก็มีพวก common foil เหมือนกันนะครับนี่เราได้เป็นเคียวยะนะครับนี่เราได้เป็น Final Phase ของแอสโมได ชึบชึบ โอ้หนึ่งสองก็ฟอยล์สองใบเลยเนี่ย จำได้ว่าเหมือนว่าทุกบล็อกเนี่ยจะมีไอ้นั่นด้วยนะ buddy rare แบบสีทองทองมาเลยนะครับผมเรียก buddy rare หรือเปล่านะอ่า buddy rare ชึบ นี่ double rare ครับผมเป็นแอสโมไดนะ คอคอจ่ายหนึ่ง gauge นะเมื่อลงช่อง rear จั่วหนึ่งแบบง่ายๆนะครับผมแล้วก็ triple เป็น Nice One นะครับผมอันนี้ก็เป็นบล็อก แบบซองของ Magic World เนี่ยเปิดได้ของใช้สองใบเลยนะครับ แบบออกของ Magic เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ดูมาเป็นแต่ trigger Magic World สองบล็อกเนี่ยเอ้ยสองซองที่ผ่านมาเนี่ย โอเคครับไปดูกันต่อนะครับนี่แยก triple ไว้ก่อนแล้วกันชึบ โอ้แต่รู้สึกว่าซองนี้จะไม่ได้ฟอย H นะไม่แน่ใจว่า H เนี่ยบล็อกหนึ่งให้กี่ใบนะครับผมเดี๋ยวรอดู สัญญาโลมังกรเขียว เขียวยะ ชึบอืมอาซีดาฮาก้าครับผมเป็นเกสี่โอ้สบายแล้วนะครับอันนี้ตัวตีตัวทำเกมเลยนะเพราะว่าตัวเองสามารถงัดมาแล้วก็บวกหมื่นบวกคีได้ฟึบ นี่ไม่ฟอยล์เนี่ยโอ้ก็คือมีโอกาสเกลือสินะถ้าทำไม triple rare มาอยู่ใบนี้วะเนี่ย ปกติคิดว่าอยู่ใบหลัง ลำดับแปลกๆนะเนี่ย เว็บ เทสึยะนะ ตนะ อืมแดกใบแดกที่แบบแดกจริงๆ ชึบอ่าหน้าแวนอิคาสจิครับผมหน้าแวนเด็กร้อยอสูรนะครับ โอเคแล้วก็อันนี้เป็นดาโคนิกพันิเชอร์แล้วก็เป็นคลีเนาะอันนี้คีใส่ร้อยอสูร ชุบ สองถัดไปกันครับ นี่ยังไม่ได้แบบของ generic เลยนะอยากได้ของ generic โอ้ triple rare ออกอีกแล้ว triple rare บล็อกหนึ่งนี้มีมากกว่าสามใบอีกแล้วเนี่ยเห็นเป็นบล็อกเล็กที่ว่าจะมีแค่สามใบ มีเทสึยะนะครับผมชึบ triple อยู่กลางซองได้ยังไงนะ เอ๊ะ เลนมันแปลกๆหรือเปล่าทำไม triple มันอยู่กลางซองได้วะ ชึบ ฮึบ นี่คาสุจิ ชึบ มิสเวิล นี่กาโอนี่ครับเป็น H นะครับ โอเคอันนี้เออนี่ได้แล้วเป็นทิกเทคนะครับผมก็ค่อนข้างจะมีราคาอยู่นะครับ ชึบด้านหลังบ้าง ชึบ อืมใบนี้อีกแล้วหน้าตาคุณคุณ คงคาตานะเวิลด์ครับ ใบไดนิจิ ซองเกลือเหรอ ใช่ครับผมโอ้มีซองเกลือคิดว่าทุกซองนี้จะได้มีฟอยล์นะซองไม่มีนะครับ แชวบ ฮึบ อะไรไหมนะ ฮึบ อ่าได้ over ครับผม over ก็เป็น O เป็น O double R นะครับผมหรือ O triple R O double R นะครับ over ของ nation นี้ ชึบอ่าแล้วก็ได้โล่มังกรฟ้าของดีของดี ใช้หลาย deck ประเด็น บัดดี้ไฟนี่มันดีตรงนี้แหละมันคือ พี จี ที่มันเป็นออเดอร์ได้แบบมีอยู่หลายแบบหลาย deck เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าจริงๆผมก็แนะนำให้ใส่พวก พี จี ธรรมดาเข้าไปด้วยนะไม่งั้นแบบมันจะตันมือไงถ้าเกิดขึ้น พี จี อยู่สามใบเงี้ยเราก็ใช้ได้ทีละใบ เดี๋ยวเราเล่น deck ที่มันสามารถเล่นได้หลายใบนี่ดักก็อายนะครับ ชึบเอ้ยโอ้โหโอเค นี่ได้ไดโนแมชชีนนะครับผมได้สกิคาเงะครับผมนี่เป็น buddy rare นะครับผม ว้าวสวยเหมือนกันเนี่ย ชึบ คิดถึงแบบฟอยสมัยก่อนตอนเล่นบัดดี้ไฟเลยนะครับผมการนี้เราเปิดได้ต้องแบบนานมากอะแบบหายากมากอะ ถ้าทำไมมันเป็นรอยแบบนี้อ๋อมันเป็นรอยฉากหลังมันโอเคตอนแรกตกใจ คิดว่าการเป็นรอยทุกคนดู นี่เห็นแบบไปขีดมาเลยน่ากลัวมาก ชึบแยกมาทองทั้งใบแบบทองทั้งใบเลย จึบ อืมอันนี้ตัวลงจั่วหนึ่งง่ายมากนะมีเงื่อนไขแค่ได้ลงได้ตัวละอ่าแบบว่า turn ละตัวเฉยๆนะครับ แต่ลงมาจั่วหนึ่ง ไม่ไม่ลงได้ turn ละตัวนี่นะบอกว่าเทคจั่วมันเกิดแค่แบบ name per turn อะไรเงี้ย ไม่มีคอจั่วหนึ่งฟรีมันเทพมากเลย ก็เวิล อ่ามาเพื่อนกันเลยนะครับผมอ่า เบียคุยะนะ ชึบ โอ้ โอ้คล้าๆกันนะเนี่ยบล็อกนี้ไม่ได้แบบเทไปทางไหนทางหนึ่ง ชึบ ฟึบมาแล้วศูนย์ ฮึบโอ้โอเคครับผม อ๋อแปลว่าบล็อกหนึ่งเนี่ยให้ H สองใบหรือเปล่า H หนึ่งใบ H สองใบอ๋อ double rare อยู่นี่อ่า rate เป็นประมาณนี้นะครับก็จะมีอ่ามี O double R เนาะใบหนึ่งเนาะแล้วก็เป็น triple C double C นะครับผมไม่ได้เปิดบล็อกเล็กของแวนการ์ดมานานนะครับผมอ๋อ rate เป็นประมาณนี้เลยเนี่ยปกติเปิดแต่บล็อกใหญ่ไงนะครับผมเวลาลงถล่มตอนนี้มีแต่บล็อกใหญ่ทั้งนั้น นะครับโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมวันนี้เรามากันแบบสั้นๆง่ายๆนะครับผมเดี๋ยวต่อไปจะเป็นคลิปอะไรเรารอดูเนาะต่อไปก็น่าจะเป็นคลิปไฟของ วี ที สิบแล้วแหละนะครับผมยังไงเดี๋ยววันพุธที่จะถึงนี้เรามีไลฟ์กันด้วยนะครับผมไงเดี๋ยวเราอ่าคุยกันได้ในไลฟ์นะครับผมมามอยกันว่าใครไปเล่นบัดดี้ไฟมาแล้วเก่งหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณคนที่รับชมครับสวัสดีฮะ